Way we gonna make that shit bang.
ชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนหรอกเหมือนที่เธอบอกไม่ไปแต่ว่าสุดท้ายเธอนั้นก็ไปก่อนเพราะชีคนนั้นบอกว่าเรื่องของเรามันคงต้องพอก่อนฉันเศร้าอยู่ตลอดแต่แค่ฉันไม่ได้บอกที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money She don't look back and she don't care ที่ยิ้มคือฉันแสดงอยากจะพอกับทุกวันนี้เรื่องเธอมันทำฉันแย่มันทำฉันเศร้าถึงทุกวันนี้ But she don't care ไปให้ฉันเปลี่ยนเรื่องเธอมาเป็น money She don't look back and she don't care เธอรู้ไหมว่าอยู่กับเธอฉันมีความสุขที่สุดและฉันว่าฉันเป็นนักแสดงได้เลยเพราะฉันนั้นแกล้งยิ้มได้เนียนที่สุดแต่เธอก็แกล้งทำเป็นรักได้ไม่หลุด เรื่องของเธอวันนั้นมันทำฉันพูดไม่ออก I never forget ทุกคำที่เธอได้บอก I need space อยู่คนเดียวก่อนรอยยิ้มที่ปลอมมันคือส่วนหนึ่งในองค์ประกอบที่สร้างฉันความ